สวัสดีครับ พบกับน้องเซียมเซียมแปล กลอนทำนายนะคะ วันนี้จะมาเขย่าดวงของผู้ที่เสี่ยงทายใบเซียมซีได้ใบที่ แปดนั่นเองครับ และใบที่แปดนี้นะครับ มากับข้อควรระวังทั้ง ห้าข้อนะคะ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ มาดูเรื่องแรกดีกว่าว่าจะทำนายว่าอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของโชคชะตาทำนายไว้ว่า ท่านเนี่ยอาจจะมีความสุขอยู่ณตอนนี้ แต่ว่าความสุขนั้นอยู่ไม่ได้นานนะครับ ก็เหมือนกับต้นไม้ที่ขาดรากแก้วนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เรื่องที่สอง เป็นเรื่องของโชคลาภนะครับทำนายไว้ว่าไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านควรพยายามอะไรให้มากขึ้นนะครับ เรื่องที่สาม ทำนายเรื่องของหายนะครับทำนายไว้ว่า หากหาของที่หายเนี่ยท่านก็จะยังหาไม่เจอนะตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เรื่องที่สี่ เรื่องคดีความนะครับทำนายไว้ว่า หากมีคดีความก็ควรเกรงกลัวนะครับ เพราะท่านจะแพ้คดีจนต้องหนีหน้าไปนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องของความรักนั่นเองครับทำนายไว้ว่าหากท่านกำลังมองหาความรักอยู่ณตอนนี้นะครับ ขอบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ใช่เวลาของท่านที่จะเจอคนที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยใบนี้ถือว่าเป็นใบที่มีแต่เรื่องร้ายนะครับ จึงแนะนำเนี่ย ให้ท่าน รับแบ่งสู้ไม่เข้าข้างใครหรือ ให้ย้ายไปสถานที่อื่น เรื่องอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ น้องเซียมเซียมขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ